พี ชานนท์ อวดโมเมนต์หวานรับวันคริสต์มาส หลังจากที่สร้างตำนานโสดแค่ 6 ชั่วโมงก็กลับมาหวานชื่นจนแฟนๆได้แต่อิจฉาตาร้อนเลยล่ะค่ะ สำหรับคู่ของนักแสดงพิธีกรสาวอารมณ์ดี แพท ณปภา ตันตระกูล และแฟนหนุ่มรุ่นน้องอย่าง พี ชานนท์ พร้อมมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ติดตามกันมากขึ้น ล่าสุด พี ชานนท์ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพหวาน อย่างช็อตหอมหัวแพทและน้องเรซซิ่งในเทศกาลคริสต์มาส พร้อมแคปชั่นว่า I got all I need when I got you and him ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า เติมเต็มซึ่งกันและกัน บุพเพสันนิวาสจริงๆนะพ่อพี น่ารักมากค่ะ เน็ตตัดฉันที เปิดมาเจอคนหวาน น่ารัก คู่น่ารัก อบอุ่นใจ น่ารักที่สุด งานนี้ก็ทำแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะ เพราะภาพเซตนี้น่ารักอบอุ่นมาก จนแฟนๆต่างอวยพรเลยว่า ขอให้เป็นความสุขของกันและกันแบบนี้ตลอดไป